ถือ DJI OM ห้า อย่างไรให้ถูกวิธีคลิปนี้มีคำตอบครับ วิธีแรกนะครับ การถือแบบปกติหรือถือแบบแนวตั้ง ให้เราเอามือขวาจับไปที่ตัวด้าม ให้นิ้วกลางอยู่ที่ร่องของตัวด้ามนะครับ ส่วนนิ้วชี้อยู่ที่ปุ่ม trigger เพื่อให้ถนัดต่อการควบคุม gimbal นะครับ เมื่อเราจับมั่นคงเสร็จแล้วให้กด trigger ค้างไว้ แล้วก็เอียงองศามือในองศาที่เราถนัดมากที่สุด เพื่อให้การถือมีความสมดุลที่สุดครับ และวิธีที่สองครับคือการถือแบบหิ้วหรือถือแบบคว่ำตัว DJI OM ห้า เมื่อเราถือคว่ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เราใช้นิ้วชี้กดปุ่ม trigger สองครั้ง เพื่อเป็นการ recenter ครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้งานเจ้าตัว DJI OM ห้า ตามปกติเลย และในวิธีที่สาม คือการถือแบบด้านข้างครับ เริ่มต้นการใช้งานการถือแบบด้านข้างก็คือกดตัวปุ่ม trigger ค้างไว้ และค่อยๆยกขึ้นนะครับ เมื่อยกขึ้นเสร็จเรียบร้อยเราปล่อยมือจากปุ่ม trigger แล้วเราก็ใช้งานตามปกติ ซึ่งในวิธีการถือแบบด้านข้างนี้นะครับ เหมาะสำหรับการใช้งานแบบ upside down หรือเป็นการ tilt lock tilt follow นะครับ ในโหมดนี้จะสำคัญมาก และวิธีสุดท้ายวิธีที่สี่คือการใช้ลักษณะแบบไม้เซลฟี่นะครับ เริ่มต้นการใช้งานก็คือเราเอามือซ้ายจับที่ตัว gimbal ด้านล่างนะครับ จับให้มั่นคงแล้วก็ยืดออก หลังจากยืดออกเสร็จแล้วเราพับตัวแกน gimbal เข้าหาตัวเองครับ ในลักษณะนี้ เท่านี้ก็จะเป็นการใช้ไม้เซลฟี่เพื่อถ่ายตัวเอง และยังสามารถถ่ายในมุมมองที่ต่ำลงไปได้นะครับ ก็คือ low position mode เราทำการกด trigger ค้างไว้ครับ แล้วก็ค่อยๆบิดตัวไม้ขึ้น หลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะถ่ายในมุมต่ำได้ ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวิธีการถือเจ้าตัว DJI OM ห้า ที่ถูกวิธี ถ้าเกิดมีท่านใดสงสัยหรือสนใจในสินค้า DJI หรือเจ้าตัว DJI OM ห้า ตัวนี้นะครับ สามารถติดต่อมาที่ ไลน์ Official at sign DJI หนึ่งสาม Store หรือแฟนเพจ Facebook DJI หนึ่งสาม Store สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ DJI จากทีมงาน DJI หนึ่งสาม Store ด้วยนะครับ ส่วนในวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ